สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้พามาดูเจ้าพารวย พาเงินพาทองค่ะ กบที่เอ็มเลี้ยงไว้เนาะ นี่ ดูความน่ารักของเขานะคะ พารวยนี่คือกบสีทองนะทุกคน กบตัวแรกที่เอ็มเลี้ยงเนาะ แล้วก็ พาทองก็คือกบตัวที่เจ้าพารวยขี่หลังอยู่ค่ะทุกคน นี่ดูได้เลย พาทองนี่เขาจะมีไฝสีดำตรงกลางหลังนะคะ ทุกคน ส่วนพาเงินเขาก็จะมีที่ต้นขาค่ะ นี่ค่ะทุกคน ดูความน่ารักนะคะ ใครจะสั่งกบไปเพาะพันธุ์ขายบอกนะคะทุกคน พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นค่ะทุกคนพูดเล่น นี่เลยให้มาดูความน่ารักของเจ้ากบน้อยนะ เจ้ากบน้อยนี่คือตัวที่เอ็มเลี้ยงไว้ตัวแรกค่ะทุกคน ตัวนี้แฟนเอ็มเขาไปได้มาจากคุ้ม จาก ไม่ไกลจากบ้านเอ็มเท่าไหร่นะทุกคน ตอนแรกแกก็นึกว่าเอ๊ะแกตาลายหรือเปล่าอะไรแบบนี้อ้าวพอสักพักก็ไม่ใช่นี่นาตัวอื่นเขาดำหมด มีเขาตัวเดียวที่สีเหลืองทองอยู่ตัวเดียวแกเลยจับมาเลย เขาก็ให้จับง่ายๆนะเห็นแกบอกนะ ไม่ได้ยากเลยค่ะเพื่อนๆ ซึ่งอันนี้เอ็มก็เอามือลงไปจับได้นะ เขาก็ไม่กระโดดใส่เอ็มนะทุกคนไม่กระโดดหนีนะ พารวยนี่เขาจะแปลกมากเลย เขาจะคุ้นคุ้นมาก พารวย พาเงิน พาทอง เนี่ยจะเป็นจะประมาณนี้ทุกคนเนี่ยเอ็มก็จะให้ทุกคนมาดูความน่ารักยามเช้าของเจ้ากบน้อยสองสามตัวนะคะ ที่เอ็มเลี้ยงไว้ ซึ่งเอ็มไม่รู้ว่าเขาจะเกิดลูกไหมเนาะ เอ็มก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ตอนแรกที่เอามาเอ็มก็ไม่รู้ว่านี่คือตัวผู้เนาะ เราก็ไม่รู้หรอก แล้วก็พอดีเพื่อนเขาก็เห็นว่ามีตัวเดียวก็เลยเอามาให้อีก2ตัวเขากลัวเหงา เขากลัวเจ้าพารวยเอ็มจะเหงา ทีนี้เจ้าพารวยเกาะติดไม่ปล่อยเลย ทุกคน ดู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 ความ โอ้ยสงสารเจ้าพาทองเกาะแน่นด้วยนะทุกคนเขาเกาะแน่นเลยนะ ซึ่งเอ็มก็งงนะทุกคน บางวันเขาจะออกสีคล้ำๆหน่อยนะเขาจะไม่ได้เหลืองทองแบบนี้นะทุกคน บางวันเขาก็จะเหลืองทองเลย ตอนแรกเอ็มว่าเอ๊ะใครมาแอบเปลี่ยนของเราหรือเปล่าเนาะอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ซึ่งก็ให้มาดูความน่ารักนะคะทุกคน สัตว์โลกน่ารักเนาะ นี่ ใครสั่งจองได้นะคะทุกคน ถ้าจะพาทองมีลูกนะ พารวยมีลูก <laughs> พูดเล่นพูดเล่น มาดูความน่ารักยามเช้ากันนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆมาดูความน่ารักยามเช้าของเจ้ากบ3ตัวของบ้านเอ็มเนาะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะทุกคนให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะ ให้ดูว่าเขาก็น่ารักของเขาในฉบับของเขานะทุกคน เอ็มไม่ทานกบนะทุกคนขอบอกไว้ก่อนไม่ทานกบนะไม่ทานกบ <laughs> ทุกคนดูนี่ขนาดเอ็มส่องใกล้นะทุกคนไม่ได้ซูมนะนี่คือเอ็มต่ำลงไปที่น้ำนะเนี่ย สีสวยไหมคะเพื่อนๆสวยเนาะเจ้าพาทองพารวยสวยมาก หล่อเลยหล่อเหลืองอร่ามเลย นี่เลยเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ ก็รอวันเวลาเขาจะไข่เนาะดูสิว่าลูกเขาจะออกมาเป็นยังไงเนาะ ซึ่งเอ็มก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงนะเราก็ไม่เคยเลี้ยงกบเนาะเพิ่งครั้งแรกในชีวิตที่เอ็มเคยเลี้ยงกบนี่แหละค่ะทุกคนนี่คือครั้งแรกเลยนะ คือครั้งแรกของเอ็มค่ะทุกคนอยากให้เพื่อนๆได้มาชมเนาะ นี่เจ้ากบน้อยพารวยพาทองพาเงินค่ะ <laughs> สัตว์ทุกตัวบ้านเอ็มมีชื่อหมดนะทุกคนซึ่งเอ็มจำได้ด้วยนะ เพราะว่า เจ้าพารวยเจ้าพาทองเนี่ย พาทองมีไฝที่หลังสีดำ เขามีที่ต้นขาทุกคนเห็นไหมคะนั่นคือจุดดำๆก็จะมีที่ต้นขานะของเจ้าพาเงิน จำแม่นจำแม่นทุกคน ใช่ไหมพารวยพาเงินพาทอง เอาเวลาเข้ามาเราก็ใช่ไหมทุกคนเราก็เลี้ยงเขาให้ดีเนาะ น้ำนี่ต้องเปลี่ยนทุกวันทุกคนเพราะว่าเราใส่อาหารลงไปด้วยไง พอใส่อาหารปุ๊บน้ำเขาก็จะคล้ำทุกคนพอคล้ำเจ้าพารวยก็จะเป็นสีคล้ำๆนิดนึงจะไม่เหลืองอันนี้เปลี่ยนน้ำเมื่อวานทุกคนพอเปลี่ยนน้ำเมื่อวานวันนี้เขาจะเป็นสีเหลืองทองเลย ส่วนมากเราก็จะให้กินหนอนนกนะ เพราะว่าหนอนนกคือมันจะไม่เขาเรียกอะไรนะ น้ำไม่ดำทุกคนถ้าเป็นอาหารนี่น้ำมันดำเลยทุกคนนี่ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้คลิปของเอ็มด้วยนะคะฝากติดตามช่องน้อยๆเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มสีนวลแมวจรด้วยนะคะหลากหลายเรื่องราวหลากหลายชีวิตนะคะ มีกินมีเที่ยวมีเลี้ยงแมว มีทุกอย่างค่ะทำกับข้าวอะไรทุกอย่างอยู่ในช่องของเอ็มเลยนะคะทุกคนรวมไว้เลยนะคะ เป็นช่องรวมมิตรนะคะเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเล็กๆของเอ็มด้วยนะคะสวัสดีจ้าบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรอีกสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ส่งความน่ารักของเจ้าพาเงินพาทองพารวยจ้าเพื่อนๆ